สวัสดีครับ BOB VAC นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงรองเท้ารุ่นที่เราชอบมากๆ อย่าง Nike Clotez นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป ก็จริงๆรองเท้ารุ่นนี้ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ย เราก็ยังไม่ได้มีนะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากซื้อ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากพูดถึงรองเท้ารุ่นนี้เพราะคอนเซปต์และ inspiration คือมันดีมากๆนะ คือรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Clotez นะ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็น หรือเพื่อนๆได้ยินชื่อก็จะรู้แล้วเนี่ยว่าเอ้ยชื่อเนี่ยมันต้องมาจากรองเท้ารุ่น Cortez อย่างแน่นอนนะ ซึ่งเดี๋ยววันหลังเราจะมาพูดถึง ประวัติของรองเท้า Cortez อีกทีหนึ่งแต่วันนี้ขอพูดถึงรุ่นนี้ก่อน คือรู้สึกว่า CLOT เนี่ยเอาจริงๆเป็นแบรนด์หนึ่งที่ รู้สึกตกกระแสไปมากๆ คือคนไม่ค่อยให้ความสนใจ แต่ว่า collab ที่ผ่านมาระหว่าง Nike กับ CLOT เนี่ย คือแม่งเดือดตลอด ดีตลอด คอนเซปต์แม่งสุดยอดมากๆ หลายๆ รุ่นเลย แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือเขาจะไปทำรุ่นที่คนไม่ค่อยสนใจนะ แต่มีแค่รุ่นนี้แหละที่รู้สึกว่าเอ้ยพอที่จะเรียกเสียงฮือฮาได้บ้าง แต่ก็รู้สึกว่า ยังไม่ได้รับผลตอบรับเท่าที่เราคิดว่าเขาควรจะได้ดีกว่านะอย่างรองเท้า Nike Clotez เนี่ยก็คือชื่อคือง่ายๆเลยก็คือ Clot ก็คือชื่อแบรนด์นะ Tez ก็คือมาจากคำว่า Cortez คอนเซ็ปต์ที่เพื่อนๆเห็นรูปแล้วเนี่ยคือก็ต้องบอกว่าเฮียแม่งเจ๋งมากเพราะว่าคอนเซ็ปต์เขาเนี่ยจริงๆมันรู้สึกว่าไม่ได้มาจากตัวเอดิสันนะแต่เหมือนมันมาจากการประกวด รองเท้าหรืองานอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันมีคนหนึ่งส่งประกวดเข้ามาแล้วทาง CLOT เนี่ยก็เลยเอาไอเดียเนี้ยมาทำต่อนะก็จะเป็นรองเท้าแบบกังฟู ซึ่งไอ้รองเท้าคู่นี้คือเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากเพราะว่ารู้สึกมันใส่ได้3แบบนะมันก็จะมีไอ้ตัวข้างนอกที่เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นโครงของรองเท้า แล้วก็มันจะมีตัวข้างในรองเท้าแล้วก็จะมีตัวข้างในของรองเท้าอีกทีนึงซึ่ง คือแม่งเจ๋งมากอ่ะคืออันนี้คอนเซปต์เหมือนเขาพูดว่า เหมือนบางทีคนเอเชียนะครับเป็นประเทศที่เราไม่ใส่รองเท้าในบ้าน นะแต่ฝรั่งเนี่ยมันเป็นประเทศที่เหมือนใส่รองเท้าอยู่กันในบ้านก็คือบางทีมันไม่ได้ถอดรองเท้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าบ้านคือบางทีมันใส่รองเท้าจากข้างนอกมันเดินเข้ามาในเลยด้วยความที่ว่า ทางเอดิสันเนี่ยเหมือนก็อยากเหมือนเป็นคนที่โตที่อเมริกาเหมือนน่าจะไปเรียนที่เมืองนอกมานะแล้วก็เป็นคนฮ่องกงมันก็จะมีความหัวฝรั่งอยู่แล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากผสมผสานวัฒนธรรม2อย่างนี้เข้าด้วยกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเพราะว่าบางทีฝรั่งมาบ้านเนี่ยคนเอเชียเหมือนเราก็ไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าเขาต้องทำตามประเพณีเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยออกแบบไอ้ตัวรองเท้า Clotez เนี่ยที่หนึ่งเนี่ยคือมันเป็นเหมือนรองเท้ากังฟูนะก็คือบางทีสมมติคนเราไปข้างนอกมาใช่ไหม สมมติขอยืมรองเท้าคู่นี้ คนเราไปรองเท้าใส่ไปข้างนอกมาก็คือมีไอ้ตัวที่คลุมรองเท้าอยู่นะที่เป็นเหมือนรองเท้ากังฟูแต่ว่าพอเราจะเข้าบ้านเราถอดไอ้ตัวข้างนอกเราก็ใส่เข้ามาในบ้านได้เลยโดยที่ว่าถ้าเราไม่อยากถอดเราไม่ต้องถอดแถมยังไม่ได้ทำความสกปรกให้กับคนบ้านคนเอเชียที่เรารู้สึกถือในเรื่องของการใส่รองเท้าในบ้านด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์หลักๆนะแล้วก็ สีที่เขาเลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจอย่างสีแรกก็จะเป็นสีขาวดำอันนี้ก็จะเป็นหยินหยางปกติเลยก็อันนี้คอนเซ็ปต์ได้มาจากพวกรองเท้ากังฟู พวกหมัดมวยกังฟูคนจีนนะที่เหมือนพวกหนังเก่าหวงไฟหงอะไรพวกนี้นะยิปมันก็จะมีความเป็นรองเท้ากังฟูอยู่ตรงนั้นค่อนข้างเยอะก็คือเน้นเรื่องของความใส่สบายความ flexibility นะแต่ว่ามันก็ยังมีโครงของรองเท้า Cortez อยู่ ส่วนสีที่2เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีของบรูซลีนะหรือบางคนอาจจะมองว่าเป็น Kill Bill แต่ว่าบรูซลีคือเจ้าของสีโทนสีดำเหลือง ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดมันเป็นรองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกังฟูแล้วเนี่ยและมีความเป็นเอเชียทำด้วย cloth แล้วเนี่ยยังไงสีของบรูซลีก็ควรจะต้องมานะแล้วก็สีที่3นะครับก็จะเป็นสีโคตรคลาสสิกของรองเท้า Cortez ก็คือสี Forrest Gump นั่นเองนะก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินแดงก็เป็นคู่สีคลาสสิกหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นรองเท้ารุ่นและสีที่ทุกคนควรต้องมีติดบ้านเอาไว้นะหลักๆก็แค่อยากมาพูดถึงรองเท้า3สีในรุ่นนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่หลายๆคนมองข้ามคือก่อนหน้านี้ทุกคนแบบซื้อ Cortez ซื้อ Cortez ซื้อ Cortez นะแต่ว่าพอกระแสมันหายคนมันก็จะไม่ซื้อตามเก็บอีกต่อไป แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย Cortez รุ่นนี้เอาจริงแม่งคอนเซปต์แม่งดีมากเราชอบมากๆนะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้รุ่นพวกนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราสนใจ แล้วก็หลงไหลในวงการ sneaker ละกันนะยังไงวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ รู้สึกว่ารองเท้า Cortez มีขายที่คานิวาลแต่ไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันได้ว่าอยากฟังเรื่องราวอะไร วันนี้ขอลาไปก่อนละกัน บ๊ายบาย